โอเคนะครับผมก็ผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ คิระเกรียงไกรจุนหอมนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกแอป ดูหนังออนไลน์นะครับผมแอปตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ตัว เอ พี เค ให้คุณดาวน์โหลดและคุณก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับผมก็ เข้าแอปกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะมีหนังมากมายนะครับผมมีหนังเก่านะครับหนังเก่าหนังใหม่นะครับ หนังของเดือนนี้นะครับผม สามารถดูได้หมดเลยนะครับผม และแอปนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดหนังไว้ดูได้เลยนะครับผม อยากจะดูหนังอะไรกดค้นหาตัวข้างบนได้เลยนะครับผมพิมพ์ชื่อหนังเข้าไปแล้วค้นหานะครับผม เราจะมาดูหนังของ เดือนนี้นะครับผม นายทองดีฟันขาวนะครับผม โอเคนะครับผมกดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม ผมก็จะเอาแอปดีๆหรือว่าตัวเกมดีๆนะครับเกมต่างๆนะครับผมมาแจกแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับผม แอปนี้อาจจะมีโฆษณานิดนึงนะครับผม ก็กดเข้าไปที่เริ่มเล่นนะครับผม ก็สามารถปรับภาพได้เลยนะครับผมผมก็จะ Wi-Fi ผมมันจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมผมจะเอาแค่ สามร้อยหกสิบ พี นะครับผม เราก็เลือกโปรแกรมที่เราจะเล่นนะครับผม ผมก็โปรแกรมเล่นวิดีโอนะครับผม Wi-Fi ของผมมันก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็คิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับผม สามารถเล่นได้นะครับผม สำหรับคนที่อยากจะดูหนังต่างๆนะครับผมก็สามารถเอาชื่อหนังมาค้นหาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อแจ้งเพื่อดูการแจ้งเตือนสำหรับ channel ของผมนะครับผมว่าจะเอาอะไรมาแจกอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ